ครับผมก็สวัสดีนะครับ ก็มาเจอกันในวิดีโอนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่ผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับการกำหนดตัวแปรแล้วก็ประเภทตัวแปรนะครับนะครับผม ผมลองเอาเป็น my string ก่อนแล้วกันนะครับ เป็น string นะครับ เท่ากับ hello นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองรันดูนะครับ ปึ้งนะครับ ก็จะได้เป็น hello แล้วนะครับ นะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะเรียกใช้ int นะครับ เท่ากับ ห้า นะครับ นะครับผมก็เป็น ห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้า นะครับผม โอเค อันนี้นะครับกำหนดสร้างตัวแปรแล้วก็กำหนดประเภทให้กับตัวแปรนะครับ นะครับผม คราวนี้ my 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 float แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเค นะครับ ก็สวยงามนะครับ มีมีไอตัวกราฟตรงไทม์ไลน์มาบอกด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้านะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีอะไรครับ double นะครับผม อืม double นะครับ double นี่จะใส่ไงอะโอเคนะครับ my double นะครับผม ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็จะเป็นกราฟออกมาให้เรานะครับ ตัวนี้มันมันเดี๋ยวผมลบทิ้งเลยนะฮะ โอเค ก็ถ้าเราอยากให้มันแสดงตรง ตรง console output นะครับ ก็ใส่ print ln นะครับผมบอกเทคนิคเพิ่มเติมให้นะฮะ print ln นะครับ ลองเอา my string มาโชว์ดูนะฮะนะครับ my string ได้ไหม ผมไม่มั่นใจนะ นะครับ ก็จะเป็น hello นะครับ ในส่วนของ console นะครับ my int นะครับ ก็เอามาแสดงได้เหมือนกัน เด้งอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าตัววิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าจะหาทางแก้ยังไงนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับว่าเออมัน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 เป็นกับอะไรนะครับ เพราะว่าผมลองลบ ผมลองลบนะครับเวอร์ชันห้า ออกแล้วนะครับ แล้วก็ลงตัวนี้นะครับ เดียวๆไปเลยนะครับ ก็ยังยังยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราจะได้รู้วิธีการเรียกใช้งานเนาะนะครับนะครับผม แล้วในส่วนของเอ่อในส่วนของการที่ว่าโปรแกรมมัน error อะไรก็อย่าไปสนใจมันนะครับ โอเค ครับผมครับสวัสดีครับ